สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคุณเชน เจริญทรัพย์ สุขภิรมย์สกุล ผมทำธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์มา 15 ปี ประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมได้รับมาเนี่ยทั้งประสบความสำเร็จทั้งมีอุปสรรคต่างๆเนี่ยผมจะมาแชร์คุณ วันนี้เรามีความรู้และสาระดีๆที่จะมาแชร์กันมาติดตามผมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมคุณเชน เจริญทรัพย์ สุขภิรมย์สกุล ผู้ก่อตั้งแฟรนไชส์ BCO ซื้อขายเครื่องสำอางขนาดใหญ่ของไทย หลายๆ คนที่ต้องการที่จะเข้ามาขายเครื่องสำอางนะครับ โดยที่จะเข้ามาร่วมกับแฟรนไชส์ BCO เรานะครับมีคำถามต่างๆ นานามากมายเลยนะครับ วันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยนั้นกันนะครับ กับคำถามที่ได้รับการถามเข้ามาเยอะมาก วันนี้เราจะมาตอบข้อสักถามนั้นให้เข้าใจกัน เรามาสู่คำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกที่ถามว่าเมื่อสมัครเป็นแฟรนไชส์แล้ว เราจะมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร นะผมขอแยกประเด็นออกมาเป็น 2 ประเด็นก่อนนะครับ ประเด็นแรกคือว่าของเราเนี่ยมีทั้งแฟรนไชส์แบบออนไลน์ แล้วก็มีแฟรนไชส์แบบเปิดสาขาเพราะฉะนั้นแฟรนไชส์แบบออนไลน์เนี่ยวิธีทำงานของมันก็คือ เมื่อเราสร้างร้านค้าออนไลน์ให้คุณ เราก็จะลงทุกอย่างที่เป็นของคุณเลยเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็อัปเดตสินค้าจนกระทั่งว่าเป็นเว็บอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่เว็บหนึ่งเมื่อเราได้เว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเอาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Google แม้กระทั่งแพลตฟอร์มซื้อขายก็คือโทษนะครับ แพลตฟอร์ม Lazada แพลตฟอร์ม Shopee เมื่อได้ออเดอร์มาแล้วนะครับเมื่อได้ออเดอร์มาแล้ว จากการที่เราทำการตลาดเนี่ยนะฮะลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าหน้าเว็บของคุณ ระบบมันจะ auto นะครับจะแจ้งไปที่ส่วนกลาง เพื่อที่จะคอยแพ็คสินค้าให้ส่งไปตามที่อยู่ตามที่คุณแจ้งไว้นะครับโดยที่คนส่งเป็นร้านค้าของคุณ ส่วนคนรับนะครับจะเป็นลูกค้าของคุณ BCO เองเป็นส่วน support หรือว่าส่วนเติมเต็มให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น ต่อมาประเด็นของการเป็นแฟรนไชส์รูปแบบของสาขา จะทำงานยังไง สาขานี้เราก็จะสร้างทุกอย่างนะครับ ทั้งระบบทั้งสินค้าทั้งรูปแบบ แล้วเราก็จะแถมเว็บไซต์ให้ประจำร้านด้วย การทำธุรกิจก็คือเราจะต้องโปรโมทประชาสัมพันธ์ผ่านสาขาผ่านช็อปแล้วเรื่องของเว็บไซต์เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ มันก็เหมือนกับ สาขาช็อปทั่วๆไป ซึ่งทำการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มาสู่คำถามข้อที่ 2 ที่ถามเข้ามากันเยอะนะครับ ก็คือเราจะทำการตลาดหรือขายของอย่างไร ประเด็นนี้ผมขอแยกออกเป็น 2 ประเด็นนะครับ ก็คือ 1 ประเด็นแรกคือเรื่องของการขายออนไลน์ การขายออนไลน์เราสามารถที่จะมีทีมงานสอน แล้วก็ทีมงานก็ทำไปควบคู่กับคุณเองทำงานผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล Facebook Google YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มซื้อขาย Lazada Shopee ต่างๆ มันสามารถที่จะเอาไปจอยกับเขาได้ เราจะมีทีมงานคอยสอนคอยแนะนำตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งมันเป็นมือโปรทำธุรกิจแบบไหนทุกๆ อย่างสอนจากประสบการณ์จริงนะครับไม่ใช่อ่านจากตำราแล้วมาสอน เพราะฉะนั้นท่านจะได้ความรู้ที่ เคยนำไปใช้แล้วว่าได้ผลและเอามาถ่ายทอดแล้วส่งต่อประเด็นต่อมานะครับการขายของหน้าร้านจะทำยังไงหน้าร้านเป็นประเด็นสำคัญนะครับจุดหนึ่งที่จะทำให้ร้านค้าเนี่ยที่เป็นสาขาอยู่ได้ก็คือทำเลก่อนเลยเบื้องต้นเราจะเลือกทำเลนะฮะที่มันเหมาะกับการทำธุรกิจประเภทความสวยความงามและสุขภาพก่อนอันดับแรกและหลังจากนั้นเราจะใช้การตลาดออนไลน์เข้ามาโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่ละแวกนั้นรัศมีจากกิโล5กิโลของคุณหรือ10กิโลของคุณละแวกนั้นจะทราบของคุณโดยการทำตลาดออนไลน์เขาจะรู้ว่าร้านคุณมีของอะไรขายเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการตลาดทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ร่วมกันไปแล้วนะฮะมันก็จะเกิดเป็น2ช่องทางการจำหน่ายทำให้ร้านค้ามีรายได้หรือยอดขายทั้งสองครับ มาสู่คำถามต่อมานะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากทราบนะฮะคำถามที่ว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่แล้วผลตอบแทนจะมายังไงประเด็นนี้นะครับเราจะอธิบายง่ายๆกำไรโดยทั่วไปนะครับเนื่องจากว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเรามอบต้นทุนให้คุณถูกๆถูกต้องไหมครับแล้วเราก็กำหนดราคาขายปลีกขายส่งให้นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะขายทั้งส่งทั้งปลีกได้ด้วยกำไรจากการขายส่งนะครับขายส่งคือขายจำนวนเยอะแต่กำไรมันจะน้อยต่อหน่วยนะครับกำไรจากการขายส่งจะอยู่ประมาณ 20-50% ของต้นทุนกำไรต่อมาคือกำไรจากการขายปลีกจะได้เยอะหน่อยจะได้ประมาณ 50 ถึง 200% จากต้นทุนสินค้าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อ2อย่างเราขายได้พร้อมกันเราจะเกิดขึ้นกำไรต่อเนื่องทีนี้มาสู่คำถามที่ว่าแล้วจะตัดกำไรยังไง โอเคนะครับโดยขั้นตอนของการขายของที่คุณขายแล้วเนี่ยถ้ากรณีเป็นร้านค้าออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์เนื่องจากว่าคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าสักชิ้นเลยแต่คุณมีสินค้าพร้อมส่ง 2-3 พันรายการและครบทุกอย่างด้วยเมื่อคุณไม่ต้องสต็อกลูกค้าจะสั่งสินค้าหน้าเว็บของคุณระบบมันจะ auto run แล้วก็ทำความเข้าใจกับส่วนกลางเองโดยระบบส่วนกลางก็จะมีหน้าที่เตรียมของให้คุณลูกค้าเขาซื้อของคุณเขาก็จะโอนตังหาคุณเต็มจำนวนอย่าลืมนะครับว่าหน้าเว็บไซต์ของคุณก็จะเป็นข้อมูลของคุณไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเบอร์ LINE นะเลขธนาคารพวกนี้ก็จะเป็นของคุณลูกค้าซื้อของในหน้าเว็บคุณเขาก็จะโอนตังหาคุณเต็มจำนวนเมื่อเขาโอนตังมาแล้วทีมงานก็จะให้คุณหักกำไรไว้เลย กำไรสมมุตินะครับ สินค้าชิ้นนี้มีราคา100 บาทลูกค้าโอนมา100 บาทให้คุณแต่มันมีต้นทุนหลังเว็บอยู่30 บาทนั่นหมายความว่าคุณตัดกำไร70 บาทเอาไว้ได้เลยเพราะฉะนั้นชำระมาเฉพาะต้นทุน30 บาทให้ส่วนกลางเท่านั้นแล้วส่วนกลางก็จะส่งของออกไปให้ลูกค้าของคุณตามที่คุณแจ้งไว้ประเด็นของออนไลน์ส่วนประเด็นของหน้าร้านนะครับกำไรก็เหมือนกับธุรกิจซื้อมาขายไปปกตินะครับเนื่องจากว่าสาขามันต้องซื้อของเข้ามันคือการสต็อกเมื่อสต็อกนะครับเราก็จะกำหนดทุนแล้วก็กำหนดราคาขายปลีกขายส่งซึ่งทีมงานกำหนดให้หมดแล้วลูกค้าซื้อปกติครับกำไรซื้อขายเหมือนเรื่องปกตินะเหมือนธุรกิจซื้อมาขายไปปกติครับผม มาสู่คำถามต่อมานะครับคำถามเกี่ยวกับว่าการทำการตลาดส่วนกลางช่วย support อะไรไหมส่วนกลางช่วยทำการตลาดไหมผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าส่วนกลางมีหน้าที่ทำการตลาดช่วยในภาพรวมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ส่วนกลางทำการตลาดต่อเนื่องอยู่แล้วส่วนการทำตลาดของเจ้าของเว็บไซต์หรือแฟรนไชส์ซีเนี่ยนะครับเราก็จะทำควบคู่กันไปด้วยประกอบกับการสอนและลงมือทำไปพร้อมกันเจอปัญหาติดปัญหาอะไรสอบถามทีมงานทีมงานช่วยแก้ไขเพื่อให้การทำการตลาดของคุณเนี่ยประสบผลสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าไว้คำถามต่อมาสินค้าสามารถที่จะกำหนดราคาเองได้ไหมหรือสามารถเปลี่ยนแปลงสินค้าที่ชำรุดหรือเสียหายได้ไหม ในประเด็นของการคืนสินค้าหรือเปลี่ยนแปลงราคานะครับหรือรับผิดชอบต่อสินค้าเนี่ยบริษัทนะครับจะรับผิดชอบสินค้าที่เกิดจากการทำงานหรือว่าเกิดจากการดำเนินงานของบริษัทนะครับจะรับผิดชอบจะเปลี่ยนสินค้าให้ประเด็นของการเปลี่ยนราคาคุณรู้สินค้าราคาต้นทุนอยู่หลังเว็บทุกๆรายการอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าบริษัทจะตั้งราคามาตรฐานทั้งราคาส่งราคาปลีกของเมืองไทยให้ก่อนส่วนคุณจะไปตกลงซื้อขายเท่าไหร่เมื่อคุณทราบราคาต้นทุนคุณสามารถทำได้บริษัทไม่ได้กำหนดว่าต้องขายราคาไหนแต่บริษัทขอให้คุณขายสินค้าได้ในประเด็นนี้นะครับบริษัทจะรับผิดชอบสินค้าที่เกิดจากการขนส่งเสียหายนะเกิดจากการส่งผิดแบบหรือข้อผิดพลาดต่างๆบริษัทรับผิดชอบให้ครับ ส่วนการรับผิดชอบสินค้าหรือว่าการส่งคืนสินค้าในรูปแบบของร้านสาขานะครับกรณีที่แฟรนไชส์ซีต้องการเปลี่ยนสินค้าถ้าคุณมีหน้าร้านหรือเป็น shop ของทาง BCO เองนะครับคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสินค้าที่ขายไม่ดีแต่ว่าที่นั้นตามเงื่อนไขของบริษัทครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นผลประโยชน์ต่อคุณแน่นอนครับในคำถามข้อสุดท้ายนะครับคำถามที่ว่าระยะเวลาในการคืนทุนเท่าไหร่หลายๆคนก็อยากจะทราบใช่ไหมครับเวลาที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยเราอยากรู้ว่าธุรกิจนั้นน่ะมันจะคืนทุนให้เราเพื่อที่เราจะไม่ขาดทุนเนี่ยใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เราขอแยก2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือถ้าเกิดคุณสมัครแฟรนไชส์แบบออนไลน์ ถ้าสมัครแบบแฟรนไชส์แบบออนไลน์เนี่ยระยะคืนทุนของมันเนี่ย สั้นครับมันอยู่ระหว่างนะ2อาทิตย์ถึง1เดือนเท่านั้นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยขายมาไหมหรือคุณทำต่อเนื่องไหมนะครับการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดว่าขายแบบออนไลน์เนี่ยมันไม่มีต้นทุนในการสต็อกของระยะเวลาของการตั้งแต่เราทำถึงสิ้นสุดอายุ รับรองว่าอย่างน้อยคุณคืนทุนแน่นอนครับประเด็นต่อมาการคืนทุนของสาขา สาขามันจะต้องสต็อกสินค้าเพื่อที่จะโชว์ให้ลูกค้าเดินเข้ามาช้อปปิ้งถูกต้องไหมครับประเด็นนี้นะฮะมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปก็คือระยะเวลาการคืนทุนนะครับ6เดือนถึง1ปี6เดือนถึง1ปีเนี่ยปัจจัยที่มันมีผลก็คือ1ทำเล อย่าลืมนะครับก่อนที่คุณจะตั้งสาขาธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดก็คือทำเลทำเลทำเลโอเคไหมครับเมื่อทำเลเราดีนะครับมันจะคืนทุนเร็วแต่ถ้าเกิดทำเลเราระดับ B ล่ะไม่ใช่ระดับ A เราก็สามารถที่ทำการตลาดออนไลน์ควบคู่ไปด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราขายได้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ยอดขายก็มาจาก2ที่มันจะทำให้คุณสามารถคืนทุนได้เร็วธุรกิจทุกวันนี้นะครับต้องมีออนไลน์เป็นสำรองหรือเป็นหลักถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ยเราจะเสียโอกาสการแข่งขันหรือโอกาสที่จะเพิ่มยอดทราบกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับปัญหาต่างๆที่สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยจะต้องถามหรือว่าจะต้องการคำตอบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันมีหลายคำถามที่ค้างคาในใจคุณนะคุณสามารถที่จะเอามาสอบถามเราได้ประเด็นหลักๆเลยนะครับถ้าคุณเข้ามาจอยกับเรานะสิ่งที่มันจะช่วยคุณได้ดีที่สุดก็คือ1เรื่องเวลา คุณไม่ต้องลองถูกลองผิดเองแล้วนะครับเพราะเราประเมินมาให้เรียบร้อยแล้วเราลองผิดลองถูกเจ็บเองมาให้เรียบร้อยแล้วโดยที่รวบรวมความสำเร็จต่างๆนะครับทำให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของประหยัดเวลา นะคุณไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างระบบหรือเสียเวลาในการสร้าง connection ต่างๆหรือไปเสียเวลาตกลงสินค้าเพื่อได้ราคาถูกๆเรามีทีมงานตกลงให้คุณเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณเอาเวลานะครับหรือว่าประหยัดเวลานี้มาต่อยอดจากธุรกิจที่เราให้คุณไปมาสอนกันก็จะทำให้คุณนะครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งความเสี่ยงต่างๆที่คุณอาจจะต้องโดนจากปัญหาที่คุณจะเจอในอนาคตสิ่งที่เรามอบให้คุณก็คือเรื่องของความสะดวกสบายหรือระบบที่ชัดเจนสำหรับคำถามต่างๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะ ยังไม่ได้คำตอบในคลิปนี้นะครับมีข้อสงสัยก่อนที่จะเข้ามาร่วมจอยกับ BCO เนี่ยนะครับอย่าลืมถามคำถามหรือว่าฝากคำถามให้กับทีมงานหรือโทรเข้ามาปรึกษานะครับเรายินดีปรึกษาให้ท่านฟรีไม่ว่าจะเป็นคำถามในส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าช้าที่จะติดต่อเราเข้ามามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการที่คุณจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีวิกฤตหลายๆอย่างนะครับจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยอย่าลืมศึกษาความรู้ให้ชัดเจนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปที่มีสาระดีๆให้กับคุณนะครับแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปครั้งต่อไป สวัสดีครับ